สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ ฟังแล้วจุก น่าสงสารจริง หนูเหนื่อย เบส คำสิงห์พูดชัดเจน ถ้าพ่อสร้างเรื่องใหม่จะไม่ยุ่งแล้ว สืบเนื่องจากศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาจำคุกสมรักคำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วัน พร้อมชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คดีพยายามข่มขืนเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ก่อนจะถูกประกันตัวด้วยเงินกว่า สามแสน บาท และเดินหน้าสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนักแสดงสาวคนดังเบส คำสิงห์เต็มๆ เพราะเธอคือผู้ที่คอยช่วยเหลือคุณพ่อมาตลอด ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก ล่าสุดสาวเบสพาน้องชายและคุณแม่มาร่วมพูดคุยในรายการแฉ และได้ประกาศกลางรายการชัดเจนแล้วว่า ถ้าพ่อสมรักจบคดีเด็ก สิบเจ็ด แล้วเกิดมีประเด็นใหม่ขึ้นมาอีก ลูกๆจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว หลังจากที่พ่อป่วยตอนนี้อาการดีขึ้น ขับรถไปไหนมาไหนได้ พบปะเพื่อนฝูง และยังมีประเด็นใหม่ๆต่อเนื่อง ซึ่งเบสก็ได้บอกกับคุณพ่อแล้วว่าอยากทำทำเลย แต่จากนี้จะไม่ช่วยอะไรแล้ว ก่อนหน้านี้เรื่องประเด็นลอตเตอรี่ก็ช่วยเคลียร์จบไปแล้ว ในส่วนของคดีเด็ก สิบเจ็ด ก็อยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ขอไม่ยุ่งแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นประชาชนช่วย save หนูด้วย เราชัดเจนแล้วว่าขอจบแค่โปรเจกต์นี้ มาดูหัวอกลูกบ้าง เบสประกาศกร้าวถึงพ่อสมรัก น่าสงสารมาก เคยบอกพ่อว่าเหนื่อยจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วย ที่หนูทำให้อยู่ก็ช่วยเห็นหน่อยว่าหนูพยายาม และทำอย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่ใช่ว่าหนูมีความสุข อยู่หน้ากล้องหนูอาจจะยิ้ม แต่ข้างในหนูไม่ได้มีความสุขกับการที่ต้องหาเงินได้เป็นล้าน และต้องเสียไปโดยที่หนูไม่ได้ใช้เลย บางทีหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่หาเงินมาได้ก็อยากใช้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้หนี้ให้พ่อ ก็อยากให้เขารู้ ซึ่งก็เคยบอก ทุกวันนี้ก็ยังบอก ก็จะชอบคิดว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันได้เงินมาง่าย เขาก็เลยชอบมีโปรเจกต์ต่างๆนานา เกิดขึ้นได้ตลอด เพราะสุดท้ายเดี๋ยวลูกก็ไปจัดการให้ คือใช่แหละที่หนูจัดการให้ได้ แต่ให้รู้ไว้ได้ไหมว่า เห็นหนูหน้ากล้องหนูไม่ได้แฮปปี้ ข้างในหนูเหนื่อยจริงๆ ขอบอกกลางรายการพี่มดดำเลยว่า จบคดีเด็ก สิบเจ็ด แล้ว ต่อไปถ้าพ่อมีโปรเจกต์เพิ่ม ขอหนูไม่เกี่ยวข้องแล้วได้ไหม ขอจบแล้ว ทุกวันนี้หนูก็กลัวว่าเราช่วยมาทุกโปรเจกต์ สมมติมันเกิดขึ้นอีกแล้วเราไม่ช่วย คนก็จะด่าเราหรือเปล่าว่าไม่กตัญญู ไม่รักพ่อ อันนี้คือสิ่งที่หนูกลัว คิดว่าถ้าวันนี้มีโอกาสได้พูด ก็อยากจะชี้แจงว่าหนูช่วยเต็มที่แล้ว และขอจบที่คดีนี้สุดท้าย ด้านโบ๊ทน้องชายฝากถึงคุณพ่อว่า ถ้าหากมีโปรเจกต์หน้าอีกก็ให้ตำรวจเป็นคนจัดการแทน ยอมแล้วไม่ไหวแล้ว ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง พ่อเราไม่ว่าจะสร้างเรื่องไม่ดียังไง เขาก็คือพ่อของเราต้องช่วยเหลือ สอง คนเป็นพ่อควรหยุดสร้างเรื่องให้ลูกตามแก้ไขปัญหาได้แล้ว ควรสงสารลูกบ้าง สาม ทำงานหาเงินมาได้เยอะก็ไม่ได้ใช้จ่าย นอกจากใช้หนี้ให้พ่อ บางทีก็อยากใช้ของที่เราอยากได้บ้าง สี่ ลูกช่วยเหลือหลายครั้งแล้ว ควรปรับปรุงแก้ไขตัวเองบ้าง สงสารคนเป็นลูก คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ